สวัสดีครับทุกคน พบกันใหม่อีกครั้งนะครับ กับรายการเช็คก่อนเช็ค รายการสอนภาษาเช็กสำหรับคนไทยที่พำนักอาศัยอยู่ในสาธารณรัฐเช็กครับ โดยผมพบกันอีกแล้ว ป๊อปธนากรติวะวงศ์ครับ โดยโครงการนี้นะครับก็เป็นข้อริเริ่มของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปราก เพื่อส่งเสริมให้คนไทยสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ดูแลตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถปรับตัวเข้าสู่สังคมเช็กได้อย่างดีต่อไปครับ ครับ และสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็ได้เรียนในเรื่องของการแจ้งความกันแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องการเดินทางโดยรถขนส่งมวลชนนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเช่นเดียวกัน เพื่อนๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาเรียนพร้อมกันเลยครับ เอาละครับ โดยวันนี้นะครับเราก็จะพูดเรื่องการเดินทางโดยระบบขนส่งมวลชนนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยครับก็อาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับทางด้านนี้แล้วด้วยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นได้เลยว่าการเดินทางไปตามที่ต่างๆในประเทศเช็กนะครับ ค่อนข้างจะเป็นการเดินทางที่สะดวกมากนะครับ เพราะว่าในหลายๆที่เนี่ยก็จะมีทั้งรถใต้ดิน รถไฟ รถบัส แล้วก็รถแทรมด้วยครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนกันว่าการที่เราจะถามว่ารถคันนี้ไปไหน เมื่อไหร่รถจะออกอะไรยังไงเนี่ย เราจะสาสามารถถามได้ยังไงนะครับ โดยเรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางเนี่ยที่เรายังไม่ได้เรียนตอนต้นนะครับ ก็คือคำว่าคุณมาจากไหนก่อน นี่ก็เป็นอาจจะไม่เกี่ยวกับการขนส่งโดยรถมวลชนนะครับ แต่เราก็อาจจะใช้คำพวกนี้เนี่ยในการที่จะถามทิศทางได้ครับ โดยคำว่าคุณมาจากที่ไหนนะครับ ภาษาเช็กก็คือคำว่า odkud jste odkud jste odkud jste นะครับ เพื่อนๆยังจำได้ไหมครับ jste เนี่ยก็คือจะแปลว่าจะใช้กับคนที่เรายังไม่รู้จักดีนะครับ เป็นแบบสุภาพ แต่ถ้าเราสนิทกันแล้วหรือว่าเราเป็นบรรยากาศเป็นกันเองเนี่ย เราก็จะสามารถถามได้ว่า odkud jsi odkud jsi odkud jsi นะครับ โดยเวลาตอบเนี่ยครับ เรามาจากประเทศไทยเนี่ย เราก็จะสามารถพูดได้ว่า jsem นะครับ ฉันก่อน เริ่มก็คือ jsem z Thajska jsem z Thajska jsem z Thajska โดยถ้าเราจะพูดเกี่ยวกับเส้นทางการเดินนะครับ แล้วเราจะถามคนว่าคุณกำลังจะไปไหนเนี่ย เราก็จะใช้คำว่า Kam půjdete Kam půjdete Kam půjdete นะครับ ซึ่งคำนี้เนี่ยก็คือ půjdete ตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้กับการเดินทางที่เดินทางด้วยเท้าอย่างเดียวนะครับ ว่าคุณกำลังจะเดินไปไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะบอกว่าคุณกำลังจะไปไหนแบบ เอิ่มขับรถหรือว่านั่งรถขนส่งต่างๆเนี่ย ภาษาเช็กก็จะมีก็จะใช้อีกคำหนึ่งนะครับ โดยถ้าเป็นคำว่าคุณกำลังจะเดินทางไปไหนเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่า kam pojedete kam pojedete kam pojedete นะครับ โดยในการตอบคำถาม kam půjdete นะครับ เราก็จะสามารถตอบได้ว่า půjdu do แล้วก็ตามด้วยสถานที่นะครับ เดี๋ยวลองอ่านตามป๊อปนะครับ půjdu do půjdu do půjdu do นะครับ แต่ถ้าเราตอบ คำถาม kam pojedete นะครับ เราก็จะถาม เราก็จะตอบว่า pojedu do pojedu do pojedu do เราก็จะตามด้วยสถานที่ครับ นะครับ แล้วส่วนคำสองคำนี้นะครับ kam půjdete kam pojedete เราก็อาจจะได้ยินนะครับ เวลาที่เราแบบว่ากำลังเดินดูว่าเอ๊ะสถานีเราควรจะไปไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วเวลาเราไปถามเจ้าพนักงานเนี่ยครับเขาก็อาจจะถามเราได้ว่า kam pojedete นะครับ ก็คือคุณกำลังจะไปไหนหรอ ทางที่ดีเนี่ยก็คือเราก็จะให้ตั๋วเขาดูนะครับ เพื่อจะให้เขาเห็นว่าเรากำลังจะเดินทางไปที่นี่ เขาจะได้บอก ชานชาลาแล้วก็เวลาให้เราถูกครับ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยครับเราก็เวลาเราไปที่สถานีรถไฟใช่ไหมครับ เราก็จะอยากจะถามนะครับว่าอืมชานชาลาอยู่ตรงไหนสถานที่ต่างๆเนี่ยครับในสถานในบริเวณนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็จะใช้คำถามได้ตามนี้ครับว่า kde je ครับ kde je คือเราก็ตามด้วยชื่อสถานที่นะครับ kde je อยู่ไหน เช่น kde je nádraží นะครับ ตัวนี้จะแปลว่าสถานสถานีรถไฟนะครับ อ่านตามผมนะครับ nádraží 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 นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินแต่คำว่า hlavní nádraží นะครับ hlavní nádraží hlavní nádraží นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะแปลว่าสถานีรถไฟหลักนะครับ เหมือนประมาณหัวลำโพงบ้านเรานะครับ hlavní nádraží โดยนอกจากที่เราจะถามว่าสถานีรถไฟอยู่ตรงไหนเนี่ย เราก็อาจจะถามว่าชานชาลาที่เราจะไปเนี่ยครับอยู่ตรงไหน เราก็จะใช้คำว่า kde je แล้วก็ตามด้วยคำว่าชานชาลาเลขที่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ โดยคำว่าชานชาลาเลขที่แล้วก็ตามด้วยตัวเลขเนี่ยก็จะใช้คำว่า nástupiště číslo nástupiště číslo nástupiště Číslo นะครับ แล้วเราก็จะพูดตัวเลขต่อได้เลยนะครับ นอกจากนี้เราก็จะสามารถถามป้ายรถบัสนะครับ ซึ่งก็คือ Zastávka autobusu Zastávka autobusu Zastávka autobusu ครับ หรือถ้าเราจะถามว่ารถไฟใต้ดินนะครับอยู่ตรงไหน เราก็จะใช้คำว่า metro ได้เลย metro metro ครับ ครับ แล้วถ้าเราไปถึงสถานีแล้วนะครับ แล้วเราจะถามว่าเออเราจะซื้อตั๋วได้ที่ไหนเนี่ยคำว่าที่ไหนอีกแล้วก็แน่นอนคำว่า kde ก็จะต้องมาแน่นอนเลยคำว่าฉันจะซื้อตั๋วได้ที่ไหนนะครับ ภาษาเช็กก็จะใช้คำว่า kde můžu koupit lístek kde můžu koupit lístek kde můžu koupit lístek เวลาเราถามว่าอะไรอยู่ไหน เขาก็อาจจะบอกเราว่า jděte rovnou อันนี้แปลว่าตรงไปนะครับ jděte rovnou jděte rovnou jděte rovnou นะครับ ถ้าเขาจะบอกว่าตรงให้เลี้ยวซ้ายไป เขาก็จะพูดว่า jděte doleva jděte doleva jděte doleva นะครับ ถ้าเราจะบอกว่าถ้าเขาจะบอกเราว่าให้ตรงไปทางขวา เขาก็จะพูดว่า jděte doprava jděte doprava jděte doprava นะครับ เวลาที่เราจะฝึกคำเรียนเรียนนะครับว่า doleva ไปทางซ้าย doprava ไปทางขวาเนี่ย ป๊อบก็แนะนำว่าก็เราก็ทำมือไปด้วยได้อะไรกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการเรียนภาษา ซึ่งถ้าเรามีท่าทางประกอบในการเรียนด้วยเนี่ย เราก็จะได้จำคำศัพท์อะไรเหล่านั้นได้มากยิ่งขึ้นครับ และถ้าเราเอออยากจะไปที่ไหนนะครับ แล้วเราจะถามเขาว่าเราจะไปที่นั่นเนี่ยได้ยังไง เราก็จะใช้คำว่า jak se dostanu do นะครับ แล้วก็ตามด้วยสถานที่ตรงนั้น อ่านตามผมนะครับ พูดตามผม Jak se dostanu do Jak se dostanu do Jak se dostanu do โดยเวลาเขาตอบว่าจะสามารถไปยังไงได้นะครับ เขาก็ถ้าเขาจะบอกว่าไปโดยรถไฟได้ เขาก็จะใช้คำว่า vlakem นี่คือแปลว่าไปโดยรถไฟนะครับ vlakem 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 ครับ ไปโดยรถบัส autobusem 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 หรือว่าเดินไปเขาก็จะใช้คำว่า pěšky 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 นะครับ หลายๆครั้งเนี่ยคนเช็กก็อาจจะแนะนำว่าให้เดินไปนะครับ Pěšky แต่ว่าสำหรับคนไทยเราหลายบางคนอาจจะรู้สึกว่าเดินไกลจังเลยนะครับ แต่สำหรับเขาเนี่ยคนที่นี่นะครับการออกกำลังกายการเดินเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากครับในการที่จะเดินประมาณ สิบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาทีไปที่ไหนเนี่ยสำหรับคนเช็คหลายๆคนนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยครับเพราะว่าที่นี่ยิ่งอากาศดีแล้วด้วยยิ่งอากาศดีเนี่ยเราก็จะถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยครับ และสมมุติว่าเรากำลังรอรถ tram อยู่ละกันอ่ะเรารอรถ tram อยู่แล้วเราจะบอกว่าอืมรถ tram คันไหนกำลังจะไปที่ไหนเนี่ยรถ tram คันไหนเบอร์ไหนกำลังจะไปที่ที่เราต้องการเนี่ยครับเราก็จะสามารถถามได้ว่า Která tramvaj jede na zastávku แล้วก็จะตามด้วยชื่อป้ายสถานีนะครับอ่านตามผมนะครับ Která tramvaj jede na zastávku Která tam tramvaj jede na zastávku Která tramvaj jede na zastávku นะครับเราก็จะตามด้วยพูดด้วยตามด้วยชื่อสถานีที่เราจะต้องการไปที่นั่นนะครับ และถ้าเราจะถามว่าแล้วมันนั่งนานไปเท่าไหร่เราก็จะสามารถถามได้ว่า Jak dlouho to trvá Jak dlouho to trvá Jak dlouho to trvá ก่อนจบนะครับสมมุติว่าเรานั่งรถ tram เนี่ยไปที่เอ่อไปที่หัวลำโพงแล้วไปที่ป้ายสถานีรถไฟหลักละ Hlavní nádraží แล้วเราจะถามว่าเอ๊ะรถขบวนรถไฟที่เราจะออกเนี่ยออกกี่โมงนะครับเราก็จะสามารถพูดได้ว่า V kolik hodin jede vlak do แล้วก็ตามด้วยชื่อสถานีนะครับ อ่านตามผมนะครับ V kolik hodin jede vlak do V kolik hodin jede vlak do V kolik hodin jede vlak do เขาก็อาจจะบอกได้ว่าออกทุกๆชั่วโมง Každou hodinu Každou hodinu Každou hodinu อีกสิบนาทีออก Za deset minut Za deset minut Za deset minut อีกครึ่งชั่วโมงออก Za půl hodinu Za půl hodinu Za půl hodinu นะครับ โอเคครับ และสำหรับเกร็ดความรู้ประเทศเช็กนะครับ และภาษาเช็กในวันนี้เนี่ย ผมก็อยากจะสอนเอิ่มพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในเช็กเนี่ยเกี่ยวกับวิธีการอ่านการอ่านตารางรถไฟนะครับ ในประเทศเช็ก โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามี Google Map หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้เว็บพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยก็เราก็ไม่สามารถจะพึ่งสื่อพวกนี้ได้นะครับ เช่นเรื่องแบบอาจจะแบตมือถือหมดหรือว่าไม่มีสัญญาณอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่นะครับผมก็จะยกตัวอย่างตารางรถนะครับที่เห็นข้างๆนี่นะครับ โดยเป็นตารางรถไฟจากเมืองโอสตราวานะครับ เอช แอล N H L จุด N จุดนะครับ ข้างๆคำว่า Ostrava เนี่ยก็คือย่อมาจาก Hlavní nádraží นะครับที่เราเพิ่งเรียนแล้วแปลว่าสถานีหลักนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตารางรถจาก Ostrava Hlavní nádraží ไปลูฮาโชวิเซนะครับ ซึ่งก็เป็นเมืองแบบเมืองบ่อน้ำแร่สวยมากอีกเมืองหนึ่งเลย ทางตะวันออกของประเทศเช็กนะครับ โดยตอนเวลาถ้าเราจะดูตารางรถนะครับ เราก็จะต้องดูก่อนครับว่าจุดที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่ที่ตรงไหนอ่าสมมติว่าเราอยู่ตรงต้นสถานีเลย Ostrava Hlavní nádraží แล้วก็ไปดูด้านบนได้ครับว่าตัวนั้นเนี่ยมีตารางรถออกกี่โมงบ้างนะครับ โดยตัวเลขข้างบนที่อยู่บนตัวเเวลาเนี่ยก็คือจะบอกว่ารถไฟที่จะไปตรงนั้นเนี่ยครับเป็นรถไฟขบวนที่เรียกว่าขบวนชื่ออะไรนะครับ ซึ่งแต่ละขบวนเนี่ยก็มีชื่อไม่เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราดูดีๆนะครับก็คือจะบอกว่ามันก็เป็นตารางที่บอกว่าในรถไฟขบวนนั้นเนี่ยครับจะผ่านเมืองอะไรตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็จะหยุดจอดแต่ละที่เนี่ยเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยสุดท้ายเนี่ยก็คือถ้าเราดูข้างล่างสุดเขาก็จะหยุดที่เมืองลูฮาโชวิเซนะครับเป็นเมืองสุดท้ายครับ โอเคสำหรับการทบทวนวันนี้นะครับ สมมุติว่ามีคนมาถามเราว่า Jak se jak se dostanu do hlavního nádraží ฉันจะไปที่สถานีรถไฟหลักเนี่ยได้ยังไงนะครับ เราจะตอบเขาเราถ้าเราจะตอบเขาว่าอุ้ยเดินไปก็ได้ เราจะบอกว่ายังไง ข้อหนึ่ง Vlakem ข้อสอง Autobusem หรือข้อสาม Pěšky นะครับ และคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คืออ้าวคิดอ๋อให้เวลาคิดนิดหนึ่งอ่ะคิดว่ายังไงเอ่ย เดินไป และคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คือข้อสามครับ Pěšky Pěšky ครับ คือแปลว่าเดินไปนะครับ และขออีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้ามีคนถามเราว่ารถไฟที่จะไปไปออสตราวาละกัน รถไฟที่จะไปออสตราวาเนี่ย จะออกกี่โมงนะครับ V kolik hodin jede vlak do Ostravy เราจะบอกเขาว่ายังไง ถ้าสมมติว่าเราจะตอบเขาว่าทุกๆชั่วโมงอ่าข้อหนึ่ง za deset minut ข้อสอง Každou hodinu หรือข้อสาม Za půl hodinu นะครับ อืมคิดพอได้หรือยัง และคำตอบที่ถูกต้องนะครับคำว่าออกทุกๆชั่วโมงเนี่ย ก็คือข้อสองครับ Každou hodinu นะครับ อืม เก่งมาก เอาละครับ และก่อนปิดท้ายรายการนะครับ ผมก็ขอขอบคุณสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปรากนะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนและริเริ่มโครงการที่ดีๆ และมีประโยชน์เช่นนี้ครับ โอเคนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า ขอบคุณมากครับ Děkuju a nashledanou สวัสดีครับ